วันนี้ท่านผู้
อยากจะให้ บรรเทาเบาบางลงนะครับ ที่สำคัญหาแล้ว ก็มันจะมีรายละเอียดพอสมควรนะครับ ก็อยากจะให้
ปัญหาซ้ำซากที่อำเภอคิดว่า ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราเป็นส่วนราชการจังหวัดเนี่ยเราก็จะเป็นทีมที่เลี้ยงระดับจังหวัด ซึ่งบางครั้งในบางการก็ได้แจ็คพอตไปนะครับ ตกทีเดียว4ตัวก็มี เยี่ยมครัวเรือนต่างๆนะครับ ในที่ประชุมกรมการจังหวัดพอสั้นๆต้องธนาคารจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อยากให้มองว่าการตกเกณฑ์รายได้
เรียกผมไปพบแล้วก็สมัยตั้งแต่ปีที่แล้วนะปลายปีผมจำได้ว่าประมาณ ท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแนว เพราะว่า หลายครั้ง
เรียกเกณฑ์กพฐ เดี๋ยวนี้ไปผูกกับโครงการยืนภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์เหล่านี้ ก็จะมีเกณฑ์ที่ตกเนี่ยลงความเท็จด้วย แล้วก็ทางอำเภอจะได้รับทราบด้วยว่าถ้ามีปุ๊บก็จะได้ที่จะต้องได้รับนะครับ จริงๆอย่างนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องที่หนึ่งก็คือลด ประสานแล้วก็แจ้งอำเภอนะครับเพื่อ เดี๋ยวท่านไปแล้วพอครั้งนี้จะออกณที่ว่าการอำเภอที่หอประชุมอำเภอเป็นหลัก ในเรื่องของการให้บริการประชาชนนะครับ อื่นเช่นการมี อาชีพการมีรายได้ที่ แรกเลยก็คือครัวเรือนไหนที่ตกเกณฑ์มีรายได้ต่ำกว่า 30,000
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรับฟังปัญหา นะครับกิจกรรมออกเยี่ยมเยียนบ้านผู้ยากไร้นะครับ ตามครึ่งนะครับ ส่วนราชการพร้อมนะครับที่หอประชุมของที่หรือไม่ ถ้าประสงค์จะมาร่วม นะครับหรือสิ่งของมาร่วมออกให้บริการหรือไม่ นะครับ
คลังมองหน้าผมก็เรา ท่านคลังก็รับผิดชอบใครนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้วยกัน นะครับ ก็จะมีท่านทาง เพราะฉะนั้นในรูปแบบฟังก์ชันหรือ agenda ของกระทรวงทบวงกรมท่านก็ต้องเป็นไรนะครับ แต่วันที่ 28 วันประชุมกรมการจังหวัดก็จะมี session หนึ่งที่จะให้